ถ้าน้องๆกำลังหาแอป AFK ราคาถูกปลอดภัย ไม่อยากเปลืองไฟบ้าน ไม่อยากเปลืองเน็ต นี่เลยครับแอป ugphone เป็นแอปสำหรับ AFK โดยเฉพาะเลย ได้ทุกเกมในมือถือ ว้าวโคตรดี ราคาถูกอีกด้วย ยังทั้งโหลดได้ Android iOS Windows สำหรับน้องๆกรอกโค้ดนี้จะได้ 588 เพชรอีกด้วย ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับ เอาแล้วครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng ครับทุกคน วันนี้พี่ก็คอสเพลย์เป็นลูฟี่หมวกฟางนะครับ ใน map Anime Champion นะครับผมคือวันนี้พี่จะมาสอนลงดันนะแบบฉบับฟรีๆนะครับสายฟรีอยู่แล้วเนาะเราอะหาเกาะคนอื่นนะครับ ตามคอนเซปต์นะครับสายฟรีนะครับแล้วก็เป็นภาระคนอื่นนะครับทุกคนก็อย่างแรกนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปนี้มีสาระก็กดไลค์กันเยอะๆนะพี่ว่าเทคนิคนี้คนน่าจะใช้เยอะเหมือนกันนะครับมันโหดเร็วจริงๆนะทุกคนก็ดูดิดูทรัพยากรพี่ตอนนี้ดิทุกคนโอ้โห ดูดิ skin เต็มเลยนะครับ skin ตรง skin เต็มเลย อันนี้ไม่รู้ว่ามันskin อะไรอ่ะอันนี้ก็ เพิ่งได้เมื่อคืนนะครับได้เมื่อคืนเลย ไม่รู้ว่าหาตัวนี้ยังไงนะ ก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับ ว่าหาตัวนี้ยังไงนะครับ พี่อยากรู้จริง ๆ เลย น่าจะโหดเหมือนกันนะตัวเนี้ยได้ skin มานะทุกคนก็อย่างแรกเลยครับ ไปหน้าเกมนะไปหน้าเกมเลยนะ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ นี่เห็น Discord นะครับ น้องๆกดเข้าไปใน Discord เลยนะนี่ไอสีเนี่ยสีม่วงๆหรือสีน้ำเงินนะครับกดไปเลย พอเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสมมติถ้าน้องๆเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่แล้วก็มาห้องนี้เลยนะครับ นี่ห้องนี้เลยนี่นะครับ กดตามพี่เลยนะกดตรงนี้เลยปุ๊บแล้วก็เราก็จะรอนะครับ รอ คนนี้น่าจะโหดนะครับ ทุกคนเป็นยศสีชมพูได้อ๋อบูธครับบูธเนี่ยบูธ Discord นะน่าจะเป็นสายเติมนะ ทุกคนแน่นอนครับ <laughs> เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งครับเขาน่าจะรอคนนะ <laughs> มาแล้วทุกคนดีนะเขาไม่เตะพี่ออกจากเซิร์ฟนะครับทุกคนเพราะพี่กากนะครับ <laughs> เดี๋ยวพี่ขอใส่เซต damage นะ เซต damage พี่ก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ damage 45M นะเห็นเขาบอกกันนะครับ มีรูปดาวติดตรงนี้เพราะว่าโหดนะตัวโหด แต่passive พี่ไม่โหดเลย แต่ตัวนี้พี่โหดนะ skin พี่60 damage นะครับ น่าจะตันเปล่าไม่แน่ใจนะครับ60 damage นะครับ น่าจะโหดที่สุดหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะ60 damage นะทุกคนมันคูณนะ มันบวกเปอร์เซ็นต์อะนั่นแหละครับประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็ช่วยเขาหน่อยแล้วกัน damage น้อยแต่ก็ช่วยนะครับบางคนยังไม่รู้นะครับว่าพี่เป็นสายฟรีนะครับสายฟรีนะ พี่ค่อยๆต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมพี่ซื้อนี่มาแล้วสุ่ม passive 3ครั้งอ่ะทุกคนถือว่าโหดเลยนะอันนี้พี่เป็นสายฟรีจริงๆนะครับสายฟรี100%เลยนะครับ แต่พี่แบบพยายามเก็บเพชรเรื่อยๆไง ตอนนี้น่าจะจัด game pass ไป1 2 3 4 5 6 6 game pass แล้วนะครับ ตอนนี้พี่จัดไป6 game pass แล้วอ้าวทำไมกล่องไม่มีอ่ะ อ๋อมีมัน delay ครับเน็ตพี่ delay หน่อย ตรงนี้มันจะได้100นะประมาณ100นะ100เศษเลยนะครับบางคนยังไม่รู้นะครับว่าไอ้ skin เนี่ยต่อให้น้องไม่มีกุญแจเปิดอะเปิดกล่องไอ้ด่านสุดท้ายอะ ตีบอสเดี๋ยวมันมีแบบคล้ายๆเป็นกล่องลูกกุญแจอะคือมันไม่เกี่ยวนะบางทีน้องก็ได้นะได้ตามกล่องนะแต่พี่คิดว่าน้องๆน่าจะลงดันแบบสูงๆก็ดีนะแบบระดับยากอะมันน่าจะมีโอกาสได้เยอะกว่าอะไรประมาณนี้นะคิดว่านะคิดว่านะตอนนี้บอสใกล้ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ถึงความฝันแล้วได้หรือเปล่านะโอ้ได้หมวกมาว่ะทุกคน รอบนี้ไม่ได้ว่ะทุกคนโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปย่อยได้นะครับโอเคครับทุกคนเมื่อกี้นี้พี่ก็ลงดันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะมีเศษรวมๆอยู่ที่ 1,600 นะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ว่าจะสุ่มให้ดูนะครับเพราะพี่มี game pass ใหม่ให้ดูนะครับ game pass อัปเดตที่3นะก็คือ game pass สุ่ม3ครั้งนะครับอันนี้คือพี่เป็นสายฟรีนะเว้ยกว่าจะสะสมเพชรได้โคตรนานเลยทุกคนโอเค เราก็จะทำทีม lucky นะครับอันนี้ อันนี้ปะเดี๋ยวเราสุ่มเลยพี่จะล็อกอันนี้นะครับล็อกอันนี้ไว้แล้วก็ อันนี้แล้วก็อันนี้ไว้นะครับประมาณนี้เลย ไปเริ่ม โอเคครับทุกคนพี่ก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับทุกคนเรื่องนี้สอนรู้ว่าให้ทำทีม lucky ไปก่อนนะใบสีส้มก่อนก็ได้ให้ครบทีม5ตัวแล้วค่อยไปสุ่มน่าจะดีกว่านะครับแต่พี่ชอบการเสี่ยงดวงไงก็คลิปนี้น่าจะมีประมาณนี้นะครับทุกคนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มีสาระก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้อีกนะครับว่าจะให้ทำคลิปอะไรต่อนะครับแล้วก็กดไลค์กันด้วยแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย
คุณน่ะนางเอก ผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี